สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะเอาความลับของ ร้านแบตเตอรี่ที่เขาไม่เคยบอกเรานะครับ ความลับของแบตเตอรี่ที่เขาไม่เคยบอกเรานะครับ ร้านขายแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นหม้อแบตนะครับ ติดรถทั่วไปตามท้องตลาดเรานะครับ มันก็จะมีแผ่นพลาสติกปิดไว้ตรงนี้นะครับ คือร้านแบตเขาไม่บอกเรานะครับ ว่าเป็นหม้อ แบต กึ่งแห้งนะครับ จะเป็นน้ำนะครับ จะมีน้ำให้เติมนะครับ ที่รถเราใช้ได้ประมาณสองปีแบตเสียนะครับ ก็คือน้ำแห้งนะครับ ตอนนี้เราลอกแผ่นพลาสติกออกนะครับ มีทุกคันนะครับ ไปเปิดดูเลยนะครับ หน้ารถตัวเองเลยนะครับ ลอกแผ่นพลาสติกออกก็จะเจอแบบนี้นะครับ นี่เป็นฝาแบบนี้ เราก็ใช้ เงินเหรียญนะครับ เปิด แล้วก็เติมน้ำกลั่นได้เลยนะครับ ตัวนี้น้ำกลั่นก็จะมีนี่ครับ แบบ น้ำเป็นใสๆแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นน้ำแบบสีๆก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ หรือใครอยากเติมสารฟื้นฟูแบตก็เติมบ้ากันไปนะครับ แต่อันนี้ก็คือความลับของร้านขายแบตเตอรี่ที่ไม่เคยบอกเรานะครับ เพราะว่าเขา ซื้อแบตเราไปที่ขายเทิร์นนะครับ เขาก็จะเอาของเราไปเปิดเติมน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จมาขาย เป็นแบตมือสองนะครับตัวนี้นะ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นความรู้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ